มีผู้ติดตามผมท่านหนึ่งนะครับ อยากจะให้ผมทำ ผัดเปรี้ยวหวานหมูให้ดูนะครับ ในเมื่อผู้ติดตามขอ ผมจะรออะไรล่ะครับมาดูวิธีทำกันเลยครับ สวัสดีครับ กับข้าวนายพลวันนี้จะเสนอเมนู ผัดเปรี้ยวหวานหมู ส่วนผสม หมูสันนอกนะครับหั่นบางๆ200 กรัม ก็จะมีผักต่างๆนะครับ กะหล่ำปีสีม่วง แตงกวา ถั่วลันเตา มะเขือเทศ พริกสามสีนะครับ สีแดง สีเหลือง สีเขียว สับปะรดนี่แหละฮะสับปะรดนี่แหละฮะจะทำให้เปรี้ยวให้หวานนะฮะจะได้ความหวานจากตรงนี้นะฮะแล้วก็ความเปรี้ยวนะครับ กระเทียมทุบ5 กีบนะครับ น้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ต้นหอมนี้ไว้แต่งหน้านะฮะ2 ต้นนะครับ แล้วก็ ซอสปรุงรส นะครับ น้ำปลา สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือซอสมะเขือเทศ ส่วนผสมก็มีแค่นี้นะครับ ซอสมะเขือเทศไฮนะฮะ บริษัทผมเป็นผู้ผลิตนะครับ ผลิตโดยวินแคนฟู้ด มีขายทั่วไปตามร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อทั่วไป เปิดแก๊ส วางกระทะเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะฮะน้ำมันพืชก็ได้น้ำมันหมูก็ได้นะฮะประมาณ2 ช้อนโต๊ะ กระเทียมทุบที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปเลย ผัดให้หอมนะครับ น้ำมันกับกระเทียมก็หอมแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่หมูที่เราหั่นไว้นะครับ200 กรัมนะครับ ผัดหมูให้สุกนะครับ ตอนนี้นะฮะผัดหมู กับกระเทียมเนี่ยสุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะใส่ผักเลยนะครับที่เราเตรียมไว้นะฮะ ค่อยๆใส่นะครับ ผมจะผัดให้เข้ากันก่อนนะครับ สุกแล้วเดี๋ยวผมจะปรุงรสนะครับ ตอนนี้ ผักเราสุกแล้วนะครับ ผมจะใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับครึ่งช้อนโต๊ะนะครับเพิ่มความหวานหน่อยนึงนะครับ ซอสมะเขือเทศ3ช้อนโต๊ะนะครับ เปรี้ยวหวานนี่ต้องออกเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะ ถึงจะน่าทานนะครับ ซอสปรุงรส1ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับ ผมก็จะผัดให้เข้ากันนะครับ ผัดให้สุก ตอนนี้นะฮะ ผมก็ผัดเครื่องปรุงเข้ากันทุกอย่างแล้วนะฮะ ขออนุญาตปิดไฟนะครับแล้วก็จะตักลงเสิร์ฟนะครับ ผมจะเทลงเสิร์ฟเลยนะครับโอ้โห กลิ่นนี้หอมมากเลยนะครับ สีสันนี่สุดยอดนะครับ น่าทานสุดๆเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ โรยหอมแต่งหน้านะครับ ผัดเปรี้ยวหวานหมูนายพลก็เสร็จแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ